เอาแล้วครับผมก็ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะกับ GG Money นะครับ ก็วันนี้เราจะมา เคลมเว็บ ที่ชื่อว่า เจ้า Binance นะครับ วันนี้เรามาเคลมเหรียญ Binance นะครับ ก็เว็บนี้เป็น เครือเดียวกับเจ้าตัว BTC ที่ผมเคลมไป ที่แล้วเนาะ ก็ นะครับเคลมได้ แต่ว่าเว็บนี้มันจะต่างตรงที่ว่า เว็บนี้มันจะเคลม 5 นาทีนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Bitcoin เนี่ยจะเคลมแค่ 1 นาทีนะ ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ เว็บนี้นะครับมีหลักฐานการจ่ายตรงด้านล่างนี้เลยนะ ก็ 26 27 30 21 21 อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ก็ วันนี้เป็นวันที่นี่นะครับ ก็เนี่ยเขาเพิ่งเคลมไปในวันที่ 8 เห็นไหม โอเค เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็เอาที่อยู่ของ Binance ของเรามาใส่นะ แล้วก็เหรียญ Binance เนี่ยที่เราต้องเอามาใส่เนี่ยต้องเป็นเหรียญของ ทางด้าน Binance ใน Faucet Pay เท่านั้นนะครับผม ถ้าเป็นเหรียญ ของอันอื่นไม่ใช่ของอื่น ของ Binance ในกระเป๋าเนี่ยมันใส่ไม่ได้นะ ประมาณนั้นนะครับ โอเค เราก็ทำการกดล็อกอินเลยกัน บันไดด้วย จะมีครับซีบ้า ฮอตแล้วก็ไดโน่ นี่เลยนะครับ ผมเคลมเราก็ได้เลยนะ26 ซาโตชินะครับ มันก็บอกว่าได้ส่งไปใน ทางด้านของกระเป๋า Faucet Pay ผมเรียบร้อยแล้วนะครับผม การเคลมก็จะประมาณนี้เลยนะ เนี่ยเราก็รอไปอีก 5 นาที นะครับผม เคลมได้ครั้งหนึ่งนะ 5 นาทีเคลมมาครั้งหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ตัดไปตอน 5 นาทีไหม หรือว่าจะรออย่างนี้นะครับ มันก็จะบอกให้เรารออย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าเรา refresh ปุ๊บ มันก็จะบอกให้เรารอ 4 นาทีไปนะครับ เราก็รอไว้นะครับผม ก็จากการที่ผมเคลมไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับผมก็ แบบนี้เนี่ยไม่ต้องทำ ด้านของ captcha เลยนะครับ เมื่อกี้ก็ได้มา 22 แล้วแต่ว่า อันนี้มีปัญหาในการพูดนะ ก็เลยต้องมาพากนะ ก็จะประมาณนั้นแหละครับ แล้วก็เว็บนี้ผมแนะนำให้ดู ทางด้านของเจ้าตัวซาโตชิก่อนนะครับ ว่ายังเหลือไหม ถ้าซาโตชิมันยังเหลือเนี่ยเราก็สามารถทำได้เนาะ เพราะบางทีเนี่ย ซาโตชิมันหมด แล้วก็เว็บไหนยังไม่ได้เติม ซึ่งเราก็จะไม่สามารถ ที่จะเคลมได้นะครับ มันก็จะมีปัญหาเนาะ ก็มาดูกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเคลม โอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ มาแนะนำเว็บ การถอน Binance ฟรีนะครับผม แล้วก็ อีกอันนึงก็จะเป็น Bitcoin นะครับ ก็แนะนำให้ เคลมที่เราถนัดนะครับ เราชอบเว็บไหนเราก็เคลมเว็บนั้นได้เลย ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม